สวัสดีครับก็มาต่อกันนะครับกับวิธีการ สอนหาเงินออนไลน์กับการทำ sticker line EP ที่1นะครับครั้งที่แล้วก็คือ EP 0ก็คือเป็นงานเกิดแล้วล่ะ ว่าจะหาภาพอย่างไรก็คือผ่าน AI เนาะ มาคราวนี้เราได้ภาพแล้วนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะสอนแบบ สลับนะเพราะว่าบางคนก็คือเป็นแล้วไงแบบรู้เว็บแล้วเข้า AI ทำปั๊บเดียวปั๊บได้ภาพแล้วอยากจะลอง ทำส่งเข้า Line Creator เลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นผมก็จะไปส่วน Line ก่อนละนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยอาจจะกลับมาในเรื่องของการสอนสมัครของตัวAI นะครับครั้งที่แล้วเนาะต่อนะเมื่อเราได้ภาพแล้วเนี่ยเว็บที่ผมแนะนำอยู่เสมอก็คือจริงๆใครมี Photoshop ก็ลุยไปเลยนะแต่ว่าเนี่ยคือเป็นเว็บฟรีก็คือชื่อ Photopea นะครับ Photopea เนี่ยสามารถ ทำเหมือน Photoshop เลยนะฮะแต่ว่ามันหนึ่งคือมันเบาเครื่องนะครับแล้วก็สองก็คือ Photoshop เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเดือนละ ที่จำไม่ผิดนะประมาณ 2,000 นะครับก็ ถ้าใครแบบงบน้อยก็มาส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าในช่องของผมจะเน้นเครื่องมือทุกอย่างฟรีหมดนะครับมาเริ่ม Photopea นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไม่รู้ก่อนว่าใน Line Creator เนี่ยเขากำหนดรูปภาพ ที่ขนาดเท่าไหร่นะฮะก็คือ sticker line ที่เราส่งกันเนี่ยจริงๆมันมีการของ fix ของไซส์รูปภาพนะครับก็ตรงนี้ฮะอยากจะให้เรามาดูหรือว่าถ้าใครอยากจะ ไปดูเองก็ดูนี่ตรงนี้นะ creator.line.me นะครับแล้วก็ในส่วนของ animation sticker ตรงนี้นะโอเคเขาจะบอกมาหมดเลยว่า ต้องการไซส์ของภาพเท่าไหร่นะครับที่เราต้องการจริงๆมีอยู่3ส่วนหลักก็คือ1รูปภาพหลักก็คือรูปภาพที่ เราจะ เวลา ซื้อ sticker line หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นรูปภาพหลักแหละเป็น thumbnail นะฮะตรงนี้ไซส์ก็อาจจะเล็กหน่อยนะครับมีขอ1รูปนะครับแล้วก็2ก็คือ sticker ซึ่งจะมี3แบบ8รูป16รูป24รูปนั่นหมายความว่าเราต้องทำขั้นต่ำรูปหนึ่งนะต่อ sticker line 1ชิ้นนะครับต่อ sticker line 1 ID แล้วกันไม่ได้เรียก ID อ่ะเรียก1 sticker 1ชุด1ชุด1ชุดขั้นต่ำนะ8รูปนะฮะแต่ถ้าใครมี24รูปก็สตาร์ทได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไซส์ต้องประมาณนี้นะครับคือ320 x 270 พิกเซลนะครับตรงนี้คือสูงสุดเลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปภาพแถบห้องแชทก็คือในส่วนของแบบ พอนึกออกใช่ไหมที่มันมีแถบ sticker line เยอะแยะให้เราเลือกอ่ะอันนั้นแถบอันนี้ก็คือจะเล็กสุดละไซส์อยู่ที่ประมาณ96 x 74 พิกเซลนะฮะส่วน ที่เขาต้องการก็คือรูปแบบไฟล์ที่เป็น .png นะครับตรงนี้เองเท่านั้นนะฮะอันนี้เรามาเริ่มทำกันผมก็จะทำแบบง่ายแล้วก็เร็วที่สุดเพราะว่าแต่บางคนก็คือจะไปทำแบบ อีกแบบหรืออะไรก็ได้นะก็แล้วแต่ whatever นะอันนี้ก็คือไซส์ที่ผมเลือกมาก็คือตรงนี้ครับ ไซส์320 x 270นะครับเราวางรูปลงไปแล้วก็ทำฟอนต์เข้าไปแค่นั้นเองใครสะดวกทำในมือถือก็ทำได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เซฟ เนี่ยขั้นตอนอันนี้มีเทคนิคนิดนึงนะเซฟ ตั้งชื่อให้เป็น 01 02 03 04 เรียงไปเรื่อยๆ สมมุติคุณเป็นไซส์เซต8รูปก็ตั้ง 01 ถึง 08 ไปนะฮะภาพ 1 ก็ 01 ภาพ 2 ก็ 02 นะฮะเพราะไลน์เขาชอบตรงนี้ด้วย แล้วก็มันก็จะง่ายต่อการจัดการของเราด้วยนะครับ ถ้าใครมี 16 รูปก็เรียงไปเลยนะ ส่วนเนี้ย ก็จะเป็นในเรื่องของตั้งชื่อภาพว่า main นะฮะ main ส่วนนี้ก็ตั้งชื่อภาพว่า tag นะฮะมันจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเทคนิคอันนึง อันนี้สำคัญเลยนะ ถ้าใครอยากจะแอปพูฟไลน์ผ่านๆนะครับ ตรงช่องตรงเนี้ย เหลือที่ว่างให้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบซัดมังกรเต็มเต็มภาพอะไรเงี้ย ทางไลน์เขาจะ reject คุณแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเหลือที่ว่างขอบรูปแบบให้เป็นที่ว่างที่เป็น blank เงี้ย ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนฟอนต์น่ะก็ต้องไม่ติดกับรูปเกินไปนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะก็จะทำให้ approve ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สังเกตว่าผมจะเว้นอยู่นิดหนึ่งนะครับขณะนี้เราก็อย่าลืมเซฟไฟล์เป็น 01 นะครับ ก็อย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการลงขั้นตอนการลงลายและอะไรนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปทำสติกเกอร์รอกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ